ไม่ไงช่วงนี้หันกางเกงในหนูหันเฮียดูดูไหม
เอา
จักมันเฮียไปใส่ค่อยว่านี่มีจะมีคนเอาเด้อไม่ไง
เอามันมีโจรโรคจิตติ
อุ้ยนั่นแหละก็จังว่านี่แหละแต่ค่อยก็บ่สงสัยผู้ใดดอกสงสัยไทเฮือนเดียวกันนี่แหละ
เอา
โอ้ยบ่เมืองข่าวจังเทื่อเนาะแม่ใหญ่เนาะ
เออกูก็เคยเห็นตั้งแต่อันโจรโรคจิตมันลอยเอาหั่น
พวก เขาเอาไปดมเอาไปขายก็มีเด้
ห่วยมันบ่แม่นจังซั่นติซั่น
บ่ค่อยสงสัยอีสาน้องสาวค่อยนี่แหละไม่ไงมันมักเอากางเกงค่อยไปไม่อีนี่แหม่
เอาคือสิว่ามันหั่นนี่มันก็สิใส่นำกันได้อยู่ติ
โอ้ยมันก็ใส่ได้แหละแม่ใหญ่ยามใดก็เฮียซื้อมาอย่างไรก็บ่ทันได้ใส่กันเฮียเด้อแม่ใหญ่
โอ้ย
จักมันเป็นจังใด
สงสัยไผก็บ่สงสัยเด้
เออ
สงสัยน้องเจ้าของ
มันแม่นอยู่บ่มีหลักฐานอยู่บ่จังไปว่ามัน
เงือดไหล จัก
อืม
อัน เจ้าสิเอาไปหยังน้องอัน มันหลายเทื่อเด้แม่ใหญ่มันว่าทีนึงเทื่อเดียว
เออ
เกงในหายยามใดก็โทษแต่น้องแต่น้องคนไทยเจ้าของไผสิไปเอาอยู่หั่น
แม่นไทเฮือนเดียวกันเนาะ
เอา ก็มันเฮียมันบ่เห็นเจ้าสิให้ไปใส่เจ้าหรือเจ้าสิใส่กางเกงค่อยบ่คันบ่แม่นอีนั้นใส่ผู้เดียวหั่นแหม
โอ้ยก็บ่ใช่ละมันก็คือต่อก็คิดว่าผู้อื่นสิมาเอาในแม่เนาะจังได๋ว่าสิคิดน้องไปเอา
โอ้ยคนอื่นเขาบ่เอาดอก
น้องสิเอาไปหยังน้องเจ้าหั่นน่ะเนาะน้าสานั่น
เออ
เราบ่นุ่งกางเกงในจักเทื่อ
หวาย
ถามข่อยนี่
เจ้าก็จะฮู้ว่าเราบ่ใส่กางเกงใน ฮะเออมึงรู้เออมึงรู้
โอ้ยก็ สังเกตเอา โอ้ยใส่เฮือนเดียวกันเนาะแล้วนุ่งบ่นุ่งก็สิฮู้อยู่แล้วเนาะสังเกตเอาเนาะ
สิฮู้ว่าเขาบ่นุ่งบาดนี่
เออแม่นจึงเว้ามาเลยความจริงน่ะเป็นอีหยังกันฮะ
เออ
บ่ได้เป็นหยังดอก
อันนั้นน้องอันนี้กันเอื้อยเออไทเฮือนเดียวกัน
ยังว่านั่นมันสงสัยไผก็บ่สงสัยสงสัยน้าสาวซั่นดอกบัดนี้ที่ข่อยออกมาเว้าเนี่ยบ่แม่นหยังดอกเพราะว่า
อืม
ข่อยสังเกตมังน้องอันมันบ่นุ่งกางเกงในจักเทื่อตั้งแต่น้อยพุ่น มันสิว่าเฮามีหยังกันกับน้องกันนี่โอ้ยข่อยก็ใหญ่แล้วเนาะเป็นพ่อเฮือนแล้วเนาะก็สิฮู้จักความอยู่เด้อเห็นว่าก็ได้
เออกะน้องนุ่งเนาะ
แม่ตายเพิ่นก็ฝากฝังไว้นำข่อยว่าดูแลน้องเด้อ
เออแม่เฒ่ากับแม่เฒ่ากับซ้ำอันนี้ก็ซ้ำลูกเนาะลูกเขยก็
ข่อยก็ นั่นแหละบัดนี้พ่อแม่ตายนี่จากข่อยก็ต้องเป็นพ่อเฮือนตัว
เออ ก็
ยามเอ้เพิ่นด่าข่อยก็ปราบไว้ปามไว้เพิ่นละว่าข่อยเห็น
เออ
มักน้องเมียจังซั่นจังซี่โอ้ย
มักโพดหั่นละเจ้าหั่น
อืม
เวลาเมามากก็คือกัน
เออ
จักไปอยู่ใส่
อืม
บัดตื่นเช้ามานี่ที่เห็นพะวัวพะเวมักจะห้องมันน่ะแหม่มีไง
เอา
ค่อยก็คิดน้ำลายเทื่อแล้วค่อยซ้อมหลายเทื่อแล้ว
มาสร้างว่าแต่อันแม่นอีหลีติ
โอ้ยมันน่ะเมามันไม่ไงมันหลงห้อง
นั่นเห็นบ่นั่นแม่ใหญ่
ห้องมันกันตรงข้ามกันประตูก็คือกันเนาะ
เอามันแม่นบ่ล่ะถี
มันบ่แม่นแล้วมันเปลี่ยนไปแล้วนี่แม่ใหญ่
โอ้ยก็เคยก็เข้าไปอีหลีแล้วหนึ่งข่อยหลงห้องมันมา
มันจะเอามันจักบาทอยู่เนี่ย นั่น
เออ
ดึกๆเนาะบัดนี้ เข้าไปเจ้าก็สิไปติดใจหยังข่อยเข้าไปนอน
นั่นเด้สั่นแม่ใหญ่นั่น
นั่น
ถ้าข่อยเข้าไปบ่นอนน่ะเจ้าจังเงินเอาผิดข่อย อันนี้เข้าไปนอนไม่เสียสิว่าหยัง
เว้ย
โอ้ยสิเข้าไปนอนหรือเข้าไปหยังมันก็บ่สมควรดอกน้องเมีย
นั่น แม่น แม่นมันเกินไปแล้วเจ้านี่มันเกินไปแล้ว
โอ้ยมันนั่นเมาเนาะ
เออ
เข้าไปนอนก็สิเอาผิดอยู่ซั่นบ่
ห่วยสร้างว่าแต่บาทนี่
เออ
อยากให้เอาผิดตอนนั้นเข้าไปบ่นอนพุ่นนะ
อืม
โอ้ยเข้าไปบ่นอนวะนี่แม่
เออ
เข้าไปบ่นอน มันจะมีกิจกรรมเนาะอันนี้เข้าไปนอนเดี๋ยวเฮ้ยจักสิเอาผิดเฮาจังได เงือดไหล
อย่าให้ไปทัวได้ทีเอ้ยน้องก็ทำน้องนี่น้องเมียนั่น
เออ แม่น
โอ้ย
พ่อแม่เพิ่นไว้วางใจให้ดูแล
ก็เพิ่นสิไว้วางใจข่อยเพิ่นฮู้ว่าข่อยนี่เป็นคนเอาพี่เอาน้อง
เออ เออ
น้องนุ่งนี่ข่อย ดูแลหมดจัดการหมดนั่นล่ะ
เว้ย นั่นแม่ใหญ่เป็นตาเอาไว้อยู่บ่เจ้าว่าหั่น
โอ้ยเนาะ ฮักพี่ฮักน้องหั่นแหม
เออก็ฮัก
จะไปฟังกันแปลความหมายไปทางบ่แม่นนะเว้ย
โอ้ยกูก็
คนฮักพี่ฮักน้อง
เออ
อ๋อ
ข่อยเรื่องภายนอกภายในมันนี่ข่อยสนใจหมดนั่นแหละ
ฮะ
เรื่อง
สนใจเรื่องภายใน
เรื่องภายใน
อืม
ครอบครัวนี่บ่
บ่มันภายในเสื้อผ้า
ว้าย เอาแม่ใหญ่
โอ้ยบ่เล่นซื่อๆดอก
เออ
โอ้ยมึงอย่าเด้อมึงอย่าคือข้าวเขาเด้อ
โอ้ย
แม่น
ห่วย
ค่อยบอกเจ้าไว้แท้เลยค่อยเป็นคือข้าวหั่น
เออ
จังได๋เฮาก็จบกัน
โอ้ยเนาะ
กูก็บ่ให้ไว้คือกันละกับมันเป็นอีหลี
แม่น
บ่แม่นดอกหาเว้าไร เราก็ฮักน้องฮักนุ่งไปซะแหละ
เราเกินไปเด้
ก็ยังว่าน้องนุ่งเนาะ บัดนี้หั่นยามเกงในหายก็จะโทษแต่เล่าไหล
นั่น
นี่
สังเกตบางในแม่น้องเจ้าของกันมันนุ่งบ่นุ่งก็ได้เฮ้ยข่อยเป็นพี่ใหญ่ก็ยังฮู้เนาะ
พี่ไอ้ก็ฮู้ว่าน้องบ่นุ่งกางเกงใน
เออ
มันสิเอาไปหยังสนุก
กูละเงิด
ว้าย อืม
นายหนีออกไปหน้าก่อน
เอานั่นเห็นบ่แม่ใหญ่
เออ
แล้วมีพิรุธเด้นี่แม่ใหญ่